เคสกุญแจมอไซค์ Honda สุดเจ๋งลาย EVA 01 ใช้ได้ทั้ง Honda PCX Click ADV และ Forza สนใจกดได้ที่ตะกร้าเลย วันนี้พวกเรามาที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งเพื่อทำการตรวจสอบสิ่งผิดปกติแห่งนี้ และเราจะได้คำตอบนั้นหรือไม่ เราจะเจอสิ่งที่น่ากลัวขนาดไหน เราจะออกได้หรือไม่ติดตามชมได้ใน Pocong
ด่านที่หนึ่ง อุ้ยนี่แหละโรงพยาบาลร้างที่ฉันว่ากันไว้อะแต่
โอ้โฮ
อะไรเนี่ย
โอ้โฮ
ว่าที่นี่เนี่ยเราต้องตามหาเตียงของผู้ป่วยก่อนนะเพราะข้างๆเนี่ยเขาจะมีโต๊ะผู้ป่วยใช่ไหม
โอเค
อาจมีเอกสารบางอย่างก็ได้นะทุกคนปะ
ไป
มันดูเก่ามากเลยนะเนี่ยโรงพยาบาลเนี้ย
ทางไหนอ่ะนี่ห้อง 107
ห้อง107เหรอ
อ๋อนี่ป่ะ
เปิดดูได้ไหมอะ
โต๊ะ เนี่ยโต๊ะ
โอ้เนี่ยโต๊ะผู้ป่วยนี่ไงโต๊ะผู้ป่วย
เฮ้ย ใช่เหรอ
นี่ไง
อุ้ยแล้วเขาเขียนว่าเขาชื่ออะไรอะ
นี่ไงเราต้องวางตรงนี้
นายยมโอ้คนนี้นายยมที่ตายไป
นายยม
ไอ้ยมไม่เหรอ
นาย ม
เราต้องหาอะไรให้เขาน่ะ
ใช่เราต้องหาเป็นแว่นตานาฬิกาข้อมือแล้วก็กระเป๋าสตางค์
เนี่ยเจอเป๋า
อัน
แล้วกระเป๋า
ตังค์
นี้เปล่ากระเป๋า
โอเค
ตังค์อยู่นี่กระเป๋าตังค์ยม
ตังค์เนี่ย
โอ้โหกระเป๋าตังยมอยู่เตียงข้างๆไอ้เตียงข้างๆขโมยของยมมาเหรอ
อยู่
เอ
เนี่ย
<chuckles> ขโมยแล้วก็ทิ้งไว้
อตรงข้ามเลยเนี่ยลุง
โอเคโอเคงั้นฉันเก็บไว้ก่อนนะ
โอ้โฮมันยมอันนี้คือกระเป๋าตังค์คนชื่อยมหรือกระเป๋าตังค์มันยม
โอเค
คนชื่อยมมาดิ รอบต่อไปเราจะต้องไปหาเป็นแว่นตา
แว่นตา
อุ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะหูยพลังคำสาปแรงมาก
อา
เพื่อนเราเอา
โอ้
อา
แว่นตาตะกิดเอาไปวางอะไรอย่างนี้หรือแว่นตาผมได้ไหม
ไม่ได้อะสิ
เออได้ไหมพี่กิตขอยืมก่อนได้ป่ะ
ไม่ได้ผมก็มองไม่เห็นดิ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ของคนตายอ่ะถ้าเป็นคนเป็นมันพิธีกรรมมันจะไม่สำเร็จนะพี่โม่
งั้น งั้นฆ่า
เออ
หรอ
ตะกิดเลย
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
จะได้เป็นคนตาย
ค่ะ เออฉันคิดว่าดีฉันคิดว่าดีความคิดนี่โอเค
เอ้ยผมไม่ใช่ของโยม
เขาอยากได้ของไอ้ยมหรือเปล่าแว่นยม
แว่นตา
แว่นโหแว่นยมแตกด้วย
หูย
โหแตกข้างหนึ่งเห็นไหมใช่ไม่ได้
ยมจริง
แตกละเอียดขนาดนี้ นี่น่าจะเกิดจาก อาการเขาเห็นภาพหลอนอะไรบางอย่างแน่
ห้องนี้ยังไม่ได้เข้าใช่ไหมเปิดแป๊บไม่มีอะไรนะ
ยัง ห้อง106นายเข้ายังอ่ะ
ยังเลยเพื่อน
ฉันดูก่อนนะ
เข้าเลย
ไม่มี อันนี้ล่ะ
เลยเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนาฬิกาข้อมือ
อะไร
เฮ้ย
อุ้ยเขาตายตอนเวลา
เฮ้ยครบแล้ว
งานง่าย
02:34 นาทีอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
ๆเนี่ย
ฮะ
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 เสียงอะไร
อะไรอ่ะ
จุ๊บแจงเธออย่ามั่วที่นี่มัน
เสียงอะไรแปลกๆ
ไม่มีป่ะ
ไม่มีผีแล้วนะมันเป็นแค่คำสาปเฮี้ยนเฉยๆถ้าเราปลดปล่อยคุณยมได้เนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ออกจากที่นี่จบ
แน่ใจ
จริง
อืม
นะไม่ใช่ปลดปล่อยเขาออกมาจากประตูนรกแล้วมาอยู่กับเรานะ
นี่ไงประตูพวกนี้มันก็จะได้ปลดล็อกออกอ่ะเพราะวิญญาณของคุณยมเนี่ยเขายังไม่ไปไหนเขายังคงสิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้
อ๋อ
เฮ้ย
ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับเอาแว่นตาของคุณไป
อ้อ
เฮ้ยเพื่อน
แล้วก็เอานาฬิกาของคุณไปเรียบร้อ
อะไรอะไร
ห้อง
ยเท่านี้ไง
อุ้ยอุ้ย
ข้างๆอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ห้องข้างๆมา
เฮ้ยอะไรอะอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย Pocong Pocong ว่าไงโพคอง
อะไร
เข้ามาเข้ามา
เอ้า แล้วคุณปิดประตูทำไมอะผมไม่เข้าไปเลย
พี่กิตปิดประตูพี่กิตปิดประตู
โอ้โหเพื่อนเพื่อนเรียกได้ว่ามาตามนัดเลยตัวเดิม
ฮะ โอ
เออ
เลย
้ยเฮ้ย โต๊ะของคุณยม ดูเหมือนว่าจะ
เฮ้ยมีอะไร
มีแสง
มีกล้องอะไรไม่รู้มันเรืองแสงอะ
เราหยิบได้ด้วยอะไรอ่ะ
อ้าว
เอาไว้ถ่ายรูปเหรอ
เราต้องถ่ายรูปไอ้ผีผ้าห่อศพนั่นเพื่อทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ไป
อุ้ย
นั่นไง
ยังไงอะ
นี่ไง
ตกใจหมด
อะไรอะไร
โอ้
อ้าว
ถ่ายแล้ว
เออ
เรียบร้อย
โอ้ถ่ายเร็วจัง
ตามหาโต๊ะของคุณหมอเอาล่ะตอนนี้เราต้องหาโต๊ะของคุณหมอนะในนั้นอาจจะมีพวก
โอ้ จริง
เฮ้ยโพคองมันเกิดข้างหลังนายอ่ะมันเกิดข้างหลังนาย
อะไรก็ได้เฮ้ยอะไร ว้าย
แล้วทำไมมันต้องเกิดหลังซีบิง
โอ๊ย
เอาปิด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 
เอา ไม่ปิดเอาทำไมไม่
โอ้โห
สวัสดี
เอาเปิดตรงไหนแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
อยู่หน้าห้องพี่มา
เขา
ยังออกไม่ได้
จุ่มทำไมอ่ะ
โอ้เข้าไป
ใช่ไหม
เฮ้ยมี
หน่อย
โผล่หัวไปด้วยโอ้ย
มันพิจารณา
เฮ้ยแป้งยา
ไม่ กิน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยปิดทัน
โอ้ย
ดีปิดทันน่ะ
ฉันเห็นนะว่าพวกแกอยู่นี่
โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย ๆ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 
เฮ้ยมาที่มา
มันจะทะลุเข้ามาช่วยด้วยทำไงดี
เพื่อน มัน
อย่าเปิดนะ
มันหรุย
มัน
มันห
อยู่
ดรี
รุยหน้าผ้าม่าน
หน้าห้อง มันอยู่หน้าห้อง
โอ้แล้วผ้าก็คือขาว
อุ้ย
อย่า ๆโอ้โฮ
บางเลยนะเนี่ยฉันบอกเลยเห็น
พุ่งหาใครเขาพุ่งหาใคร
นั่นไงนั่นไงพวกนายจะเปิดทำไมล่ะโอ้โห
เฮ้ย เอ้ยไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด
ฉันรู้ว่าพวกแกอยู่นี่แน่ๆ
รอก่อนได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นเราไปทางขวาไหม
โอ้
เฮ้ย
ไปขวาดีกว่า
มีแสงด้วย
เฮ้ยห้อง
เฮ้
ผ่าตัดห้องผ่าตัด
ยห้องนี้มันเปิดแล้วห้องนี้เมื่อกี้เปิดแล้ว
เข้าไปดูในห้องผ่าตัดเร็ว
เฮ้ยรีบเข้ามารีบ
อุ้ย
เฮ้ย
มารีบมารีบมาแล้ว
เฮ้ย
เกิดใส่หน้าเลย
เฮ้ยแล้วจะปิดทำไมเฮ้ยอย่าปิด
โอ้โหปิดดิปิดดิปิดม่านดิ
เพื่อน
เฮ้ยมีของ
อันนี้ทุเรศ
เฮ้ยฉันเจอแล้วบัตรของพนักงานอะ
ทุเรศมาก
พวก
เกิด
บัตรของผู้
นายมาทางนี้ มา
ลงหัว
ป่วย
ทางนี้
เลย
มาทางนี้
นี่คือบัตรของด็อกเตอร์การันนะ
การันเหรอ
ดรการันน่ะ
การัง
เพื่อนเพื่อนมาทางนี้เร็วเพื่อนมาทางนี้เร็ว
โอเคโอเคโอเค
โอเค
มันเกิดตรงนั้นมันคือที่เกิดของมันนะที่พวกนายอยู่อะ
เออตรงนั้นมันที่เกิดเลยอะ
นายมาตรงฉัน
เฮ้ยทำไมแดงๆวะ
เฮ้ยมาเร็ว
และ
เฮ้ย
มาทางนี้ มาทางนี้
เฮ้ยโอ้โหหาต่าง
จะมาได้ยังไงล่ะโหดีนะฉันไม่ออกไปตามเธอนะมันเดิน
โอ้โห
เพื่อน
ผ่านหน้าห้องฉันอยู่เนี่ย
ฉันจะบอกว่าน่ากลัวมากน่ากลัวตรงไหนรู้ป่ะ
ตรงไหน
49 Robux
มันน่ากลัวตรง 49
ไงน่ากลัวไหม
ราคา
หรอกว่ะ
จริง
แพง
น่ากลัวไหม
ราคาสร้างบ้าน
น่ากลัวมาก
แพงอยู่นะ
น่ากลัวอยู่ นี่ฉันเจอไฟฉายอ่ะ
เฮ้ยปากกาปากกา ปากกาปากกา
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
ปากกาเหรอเนี่ย
เอา
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจุ๊บอยู่ด้วย
เฮ้ย อย่าลากเข้ามานะ
ไปดูฝั่งนู้นดิอะไรอะฝั่งนู้นน่ะ
ทุกคน ตอนแรกฉันนึกว่าไฟฉายมันใหญ่มากดูดิ
แพ้แดงสวัสดี
เอาสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
มันล่มเลยสวัสดี
สวัสดีห้องทะลุกัน
เอานี่ไง ห้องทะลุกัน
ถามว่าตอนนี้เราได้ของมาครบยังอะ
ยังเหลือ
ยัง
อะไรอะเหลือ clipboard
คลิปบอร์ด
วิ
ID card หรือเปล่าเอ้ยเออคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
โอเค clipboard นะ clipboard น่าจะอยู่ในไหนอะ
นี่เปล่า
เฮ้ยมันมาแล้วมัน
เอ้ย
อุ้ย
มาแล้วโอ้ย
อะไร
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย
เราห้องนี้
เอา
อยู่ข้างหลัง
หลบยังไงอะ
no เอา
ไอ้มีตู้เดียวโอ๊ยโอ๊ย้โอ๊ยจุ๊บแจงโอ๊ยโอ๊ย
โอ มีตู้เดียวอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอ๊ย
อยู่ด้วย
ว่าอย่าดันดิอย่าดันเอาไป
ขอโทษนะเพื่อนมีตู้เดียวเพื่อน
ฉันว่าเรารอดแล้วนะถ้าเราออกไปตรงนี้เราอาจจะรอดอยู่
ถ้ามันโดดมาตรงนี้ก็
ไป ๆ ๆ
โอเคโอเค
ใครไม่ไปฉันไปอะ
โอ้
อะ พวกนายรักกันมากอะ โดยเฉพาะพี่โม่อะ คือทิ้งเพื่อนเลย มาเข้าตู้คนเดียวเลยอะ
เข้า
จริง
เพื่อน
ตู้
ฉันก็คิดว่างั้นแหละ
ไปข้างหลังตามหลังมา
เฮ้ย
49 49 Robux
มันตามมามันตามมาที่ไปทางอื่น
อย่างงกดิพี่โม่ เรา
ปิดบ้าน
เข้า
ต้องช่วย
ปิดบ้านปิด
แล้ว
เหลือ
บ้านปิดบ้าน
เห็นรถซ้ายมือผมว่าซ้ายมือนี้ซ้ายมือนี้
เอ้ยมีห้องน้ำมีห้องน้ำพี่กิตมีห้องน้ำ
อุ้ยห้องน้ำก็น่ากลัว
เฮ้ยประตูนี้ปิดประตูนี้ปิดอันนี้เอ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยเอา
เปิดทีละคนเปิดทีละคนเปิดทีละคนได้
เอา ปิดตู้ปิด
ปิดด้วยปิดด้วย นั่งดมขี้เอ้ยเฮ้ยนั่นขี้หรืออะไรอ๋อเหรียญ
โอ้ยอ๋อเหรียญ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 
โอ้ยเหรียญโอ้โห
อ๋อคลิปเจอ clipboard พอดี
เสมือนจริงมาก
ไม่ใช่ครี่
ไปเจอ clipboard
เฮ้ยมีอยู่ไหนอ่ะ
ร้อย
นี่
ประวัติคนไข้คุณยม
เดี๋ยวก่อนนะ
ตายเพราะเป็นเล็บขบเอ้า
เฮ้ย เพื่อนนี่ clipboard หรือสเก็
ฮะ
บางทีก็ติดเชื้อเนี่ย
ตบอร์ด โคตรใหญ่เลยอย่างกับสเก็ตบอร์ด
ได้ของมาเรียบร้อยแล้วเพื่อน รีบไปที่ห้องคุณหมอกันแต่
ย้
มันอยู่ห้อง
อนกลับ
ฉันไม่รู้ว่าไอ้ผ้าห่อศพนั้นมันยังวนเวียนอยู่แถวห้องคุณหมอ
ไหนอ่ะ
วนไหม
วนอยู่วนอยู่วนไปกำลังวนอยู่อยาก
มันโดด มันโดดไปหรือโดดมามันโดดไปมันโดดไป
มันโดดไป
มันโดดไปมันโดดไป
เฮ้ย
มันเลี้ยวขวามันเลี้ยวขวา
โอ้โหแล้วโดดเข้าห้องหมอพอดีเลย ค่อยๆตามไหมเขาว่ากันว่า
จริงเหรอ
เอาให้ตาม
เดินตามผีผีไม่กัด
ไม่มีที่หลบนะตรงนี้ผมบอกไว้ก่อน
พี่จะมา
ผีวาร์ปใส่
เดินตามผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ?
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยยาอุ้ยยา
ผีไม่กัดแต่ผีวาร์ปใส่
เฮ้ยโอ้โหเตรียมพุ่งเหลามันเตรียมพุ่งเหลา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้จุ๊บ
ตู้แจง
พี่กิตเป็นไงมันไปยังมันไปยัง
เฮ้ยมันมาทางผมมันมาทางผม
โอเคกันตอนนี้พวกเราลุยพวกเราลุย
ไป มันล่อพี่กิตไปแล้ว
โอเค
มันล่อพี่กิตไปแล้ว
ว้าว
โอเค
พี่กิตล่อมันไปนะล่อมันไป
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เฮ้ย
วางเลยวางเลยวางเลย
ของทำพิธีทั้งหมด 3ชิ้น
วางเลย
ใส่ลงในโต๊ะของคุณหมอและจากนั้นกล้องวิเศษก็จะโผล่ออกมาเอาละโดน
ว้าย มันมา
มันโดนแน่
มันอยู่ไหน
ถือกล้องนิ่งๆรอเลย
ไอ้ผี แกอยู่ใส
เฮ้ยมันโดด ไปห้องน้ำมันโดดไปห้องน้ำ
มันหนีเหรอ
โอ้ไป อัดแฟลชในห้องน้ำโดนแน่ไอ้ผีร้าย
เฮ้ยไปห้อง 107 107 107ไป107แล้ว
ถ่ายกันคนละรูปเลย
ฉันจะลงยันใส่กล้องไว้ก่อนเลยนะโอม ขอให้ตายไม่ได้พูดไม่ได้เกิดไม่ได้พูดไม่ได้เกิดไม่ได้พูดไม่ได้เกิดอ้าว
อ้าว อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวมันหายไปแล้ว
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
อ้าว
เอาไหนอะโม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
โอ้ยถ่ายเลยถ่ายถ่ายนี
นี่แน่
ถ่าย
เฮ้ย
เออ
เรียบร้อย และด่านที่3ความลับ ความลับอะไร
เราต้องหาไอ้ report ไงเพื่อน
เราต้องตามหาโต๊ะ reception ให้เจอทุกคน ซึ่งมันจะมีเอกสารเกี่ยวกับ เอกสารทางการแพทย์นะ เกี่ยวกับการจ่ายยาน่ะ
อืม
คิดว่าไง
ก็เจอนะ อุ๊ยเอกสารหา
A B C มันจะไปอยู่ที่ไหน
เป็น
ยากด้วย
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในห้องคุณหมอปะลองดูในห้องคุณหมอไหมเอกสารน่าจะเยอะ
คือเป็นพวกรายงานการทดลองแบบผิดกฎหมายผิดมนุษยธรรมอะไรพวกนี้หรอ
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสล็อตหนีเร็ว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 
อุ้ยอุ้ย
ทำไม
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังพร้อมมันอยู่
มีอะไรมีอะไร
เพื่อนสล็อตมาในห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้ห้องนี้มีเอกสาร
โอเค
โอ้ยมันอยู่ข้างหลัง
ไม่เห็นมีเลยพี่กิตโอ้โห
กับโต๊ะ
ปิดตู้ดิ
ปิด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 
เอ้ยปิดประตู
ว้าวนี่ไงที่วางพอดีเลย
ไหนที่ไม่เห็นจะมีตัวอะไรมาเลยเอ้ยโอ้โหมันมาจากทางนู้น
มันทะลุมาไง
เฮ้ยแล้วนี่ห้องอะไรอะ มันมีห้องที่
อุ้ย
มีสติกเกอร์แปะไว้อยู่
เขาจะไปเยี่ยมญาติหรือเปล่า
หวัดดีเตรียม
เออ
อย่าเพิ่งมาเยี่ยมได้ไหม
พวกมาไม่ได้หรอกไอ้ผีร้าย โอ้ยดูเถอะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันพุ่งแน่
อุ้ย
แล้วเจอกันนะจ๊ะ
อย่า
อย่างน้อยเราก็รู้สึกดีที่เราเจอ
อุ้ย
reception ก่อนนะเพื่อน
อุ้ย
วางเลย
โอเคฉันวางนะ
เอ้ยนาย ระวังมันก้มหัวใส่นะ
อุ้ยเหรอ
เฮ้ยจะออกไปเหรอ
เอาไงดีอะ
ก็
เฮ้ยฉันว่าเราออกไปได้นะ
มันจ้องพวกนายอยู่นี่
ไปแล้ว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 
มันจ้องพวกนายอยู่นี่
เราไปด้านหลังดิเราไปด้านหลังเฮ้ยมันตาม
เฮ้ยไอ้มันตามใครอ่ะมันตามใครอ่ะ
ตามเหรอตามเหรอเข้าตู้เลย
หมอ
พี่โม
เฮ้ยเฮ้ย
พี่โมนี่ไม่เคยรักเพื่อนเลยอะ
ผมบอกแล้วมันน่ากลัว
ไปพี่กิตไป
ห้องนี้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 
49 Robux อะ
ห้องนี้มีอะไรปะ
ปิดก่อนปิดก่อน ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ห้องนี้เราเคยมาแล้วไงมันก็เลยไม่มี
อุ้ยอุ้ยห้องผม
อ๋อ
ห้องผมห้องผม
อุ้ย อุ้ย
โอ้ใกล้มาก
บึ้ม
ใกล้มากแม่
ขออนุญาตแอบตู้ก่อนนะครับ
อุ๊ย มันหายไปแล้วพี่โม่
อยู่ไหนกันเจอเด็กๆพวกเราไม่เด็กแล้ว
ขออนุญาตส่อง
ออกได้ยังอ่ะ
นะพวกเราคือวัยรุ่น
ยังๆไม่ไปแล้ว
มันโค้งมานู่นมันโค้งมานู่นมันโค้งมานู่น
ๆ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเค
มันโค้งไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฉันรู้สึกถึงอะไรที่ไม่ดี
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
รู้สึกถึงอะไรที่ไม่ดีเฮ้ย
เอ้ยดิพี่เอ้ย โอ้โห
ไป ๆเข้าไป
จิตใจมันทำด้วยอะไรมันมาหลอกฉัน
แล้วทำไมนาย
มีคนตุย
เนี่ย
ว้าย เพื่อน ฉันเจอห้องดับจิต
ห้องดับจิตให้เพื่อน โอ้โหแล้วมีศพโผล่โครง
ฮะ อุ๊ย อันนั้นใช่ศพมันหรือเปล่าเนี่ยดวงวิญญาณมันยังอยู่แต่ศพ
มาดูสิ
มันยังไม่ถูกเผานี่ฉันว่าเราเอาศพมันไปเผาดีไหม
มันกำลังไปทางตะกิด
ฉันเจอแล้วฉันเจอกระดาษแล้ว อยู่ตรงฉันเลย
มันกำลังไปทางตะกิด
พวกนายมาดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค เพื่อนๆอยู่ไหนกัน
โอเค
อยู่ห้องดับจิต
ฉันอยู่ห้องดับจิต
ผมอยู่
มันไปทางนายอ่ะสล็อต
ห้อง
ฉันคิดว่า
มันไปทางนาย
105
ประตูทางออกเนี่ยมันต้องเกิดอะไรแบบ
สล็อตระวังมันอยู่ใกล้ๆสล็อต
อาเพศแน่นอน โอ้โหพุ่งเหลา
นั่นโดนโฉบเรียบร้อยเงาหาย
โอเคหายไปแล้ว
ก็นี่เป็นห้องผ่าตัดฉันคิดว่าที่นี่เนี่ยต้องเป็นโรงพยาบาลที่ขายอวัยวะคนแน่นอนอะ
มาข้างในข้างในนี่ นี่ ยม ยมยิมยอมอยู่ห้องนี้หมดเลย
ฮะยมยิมยอมพี่
ยมยิม
ยมยิมยอม
น้องฝาแฝดเหรอหรือไง
อุ้ย
เนี่ยยอมอยู่ข้างบน
อุ้ย
เยอะไหม
ยิ้มก็มา
โอ้อื้อเลยอ่ะ
เยอะมาก
หยุมมาหยุมหยุมอยู่ไหน
มีหยุมด้วยเหรอเฮ้ย
หยุม <laughs>
เอาจริงนะฉันคิดว่าวิญญาณของเขาเนี่ยน่าจะไปไหนไม่ได้แน่นอนอะเพราะเขาถูกตรึงไปด้วยด้ายดำอะ ซึ่งด้ายดำพวกนี้อาจเป็นด้ายทำพิธีการมนต์ขลังเวทมนต์ดำนะเนี่ย
จริง ยมยิมยอมยุมหยิมหยุดหย่อยเหมือนนี้หมดเลย
ไม่เข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อะไร
เกิดข้างหลังเกิดข้างหลัง
มาละ
พี่โมเข้ามาพี่โมเข้ามา
เรา
โอ้ย
พี่โม
ไม่ผมแอบในห้องน้ำก่อน
ปึ๊บ ฉันแอบในห้องอาบน้ำก็ได้
เมื่อกี้ มันเกิดในห้องผ่าตัด
เฮ้ยเจอของเจอของ
เจออะไรอ่ะ
มีเหรียญหนึ่ง
โอ้โห
เจอเอกสารแล้วครับ โอเค report A
โอเคเราครบแล้วป่ะเราครบแล้ว
ไอผี
ขอดู
แล้วก็ไปหาสล็อตไปหาสล็อตแล้ว
บอก
อุ้ยสล็อตกับผมมาดิ
เฮ้ย
หน้าสล็อตกับผมเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยโอ้มันโดดเข้าไปไหม
มันเข้ามาหาฉันไม่ได้ถ้าเกิดว่าฉันปิดประตูนะฉันคิดว่า
อ๋อเดี๋ยวเปิดให้
โอเคงานฉันเปิด
แล้วนายจะเปิดประตูทำไม
<laughs>
ทำเพื่ออะไรก่อนวางเลยวางเลยวางเลยอีกอันนึงวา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 ง
นายรีบเอากล้องไปเซลฟี่กับมัน
เก็บกล้องได้ไหม
เฮ้ย
ได้แล้ว
เอากล้องมาดิ
กล้อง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 
เก็บแล้ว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 
มันอยู่ไหน
มาดิ
เตรียมตัวมันอยู่ห้องพี่โม่มันอยู่ห้อง
มา
เฮ้ย
พี่โม่
ถ่ายรอบนี้ดิใส่เหมยตู้ให้มันด้วย
มานี่เลยไอ้ผีร้ายโอม
น่าจะยากนะ
นี่พิธีมนต์ขลังเอ้ยโอ้โหเกือบโดนโอ้เมื่อกี้มันจะพุ่งใส่ตายอื้อหื
ถ่าย
เน
อ
เฮ้ย
่มันฉลาดแล้ว
อะไรอ่ะ
มันยังไม่จบแค่นั้น
เหรอ
อุ้ย
ข้าจะไม่เล่นลิ้นกับพวกแกอีกต่อไป
ฮะ
มันพุ่งเปิดคน
วิ่ง
วิ่ง
เดียวเปิดคนเดียว
ไม้เปิด
พี่ไม้เปิดพี่ไม้
ไป
ใครอยู่หน้าสุดเปิดใครอยู่หน้าสุดเปิด
เปิดพี่ไม้เปิด
ไม้ให้ไม้เปิดให้ไม้เปิดอ้าว
โอ้ย
เป็นผมเปิดแล้วไหมเนี่ย
เปิดแล้วนี่
แจงมั้งแจงเปิดแจง
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยประตู
เปิดแจงเปิดแจงเปิด
เปิดเปิด
ไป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 
ตามมาอยู่ไหมพี่กิตมันตามมาอยู่ไหม
โอ้โหอยู่ข้างหลัง ระวังสล็อตระวัง
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยทำไมมันมีพลังขนาดนี้นี่มันคือ
อุ้ย
พี่โมเปิด
ผู้หญิงถือ
พ่อหมอพ่อมด
พี่โมเปิด
ให้เปิดให้เปิดโม่เปิดโม่เปิดแล้วเออ
มีผู้หญิงถือเคียวด้วย
โอเค
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้รูปมันเป็นรูปมันเป็นรูป
โอ้ย
อ๋อเป็นรูปปะโถฉันก็นึกว่า
โอ้ย
อุ้ยเพื่อน
เป็นผี
ชี
เพื่อนโอ้โห
จริงๆอะแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหน้ำส้วมแตกกระจาย
ประตูไหน
โอ้
พี่ฉี่
ประตูไหน
รอประตูซ้าย
ประตูนี้
ประตู
โอเค
ป่ะประตูกลางป่ะ
ซ้ายประตูซ้ายประตูซ้าย
ประตูกลางปิดซ้าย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  เราผ่านห้อง
โอ้ย
reception มาแล้วโอเค
เลาะมาเลาะมา
อุ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยผู้หญิงถือเขียวนี่เขาเป็นอะไรอะเขาเป็นใคร
ผมเปิดผมเปิดผมเปิด
ผมเหนื่อย
โอ้โห
โอ้
โหอะไรเนี่ย
โอ๊ยอะไรเนี่ยช่วยด้วย
ย มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ผมเปิดนะผมเปิดนะ
โอเค
เปิดเลย
เปิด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 
มาเปิด
โอเค เฮ้ยแสงสีขาวปลายอุโมงค์
โอ้ยเตียง ทางออกทางออกตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยมันแดงแล้วเนี่ยมันแดงแล้วมันใกล้เข้าเราแล้ว
เฮ้ยทำไมเหมือนมันหัน
ข้างหลังข้างหลังสล็อตข้างหลังข้างหลัง
มาหาฉันเลย ว้ายมันพุ่งมาเลยมันพุ่งมาเลย
มันแดงแล้วเพื่อน
ไปเร็ว
อุ้ย
ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยตอนนี้ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยว้า
มันดักหน้า
มันแล้ว
ย
โอ้
ว้ายเฮ้ยมันจะตามโอ๊ยเฮ้ยเอ้า
โอ้ยังพุ่งอยู่โอ้ยังพุ่งอยู่
มันบิน
มันยังพุ่งอยู่เลยเหรอ
โห
มันบินแซงหน้า
พุ่งยันจบเลยอะและแล้วนะคะก็จบไปแล้วสำหรับโรงพยาบาลสุดเฮี้ยนกับผีผ้าห่อศพนะต้องบอกว่าเจ้านี่เนี่ยเฮี้ยนมากๆพอๆกับเพตาเพตาเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวทิ้ง map ให้เล่นนะบอกเลยว่า map นี้กำลังมาแรงเลยงั้นไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย